ถึงที่สนามปทุมแล้วครับ วันนี้วันแข่งครับก็ ตื่นสายก็เดี๋ยวกำลังจะ walk course นะครับ สมาชิกก็กระจัดกระจายกันไปแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเรา walk course กันก่อนครับ
Walk Course คือการเดินจดจำเส้นทางที่จะใช้ทำการแข่งขันในสนามนั้นๆ โดยสามารถจดจำเส้นทางการวิ่ง การวาดลายการขับให้เหมาะสมกับรถที่ใช้การแข่งขัน เช่น จุดไหน ควรเบรก ควรเร่ง ควรเปิดลาย หรือควรใช้เบรกมือเพื่อเลี้ยว ทุกอย่างนี้จะรวมอยู่ในการ Walk Course ครับ กฎง่ายๆของการแข่งขัน gymkhana ก็มีแค่นิดเดียวครับ ถ้าวิ่งผิดเส้นทางที่กำหนดก็ถูกปรับฟาวล์ไม่มีเวลาในรอบนั้น ถ้ามีการสะกิดชน pylon จะมีโทษปรับบวกเวลา แต่ก็มี สอง กรณีก็คือ หนึ่ง ถ้าตัว pylon ยังไม่ล้มและอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม จะถือว่าไม่โดนบวกเวลา สอง ถ้า pylon ล้มหลุดออกจากกรอบ ก็จะถูกบวกเวลา หรือ pylon ยังตั้ง แต่หลุดกรอบที่กำหนดก็ถูกบวกเวลาเช่นกันสำคัญสุดคือ pylon finish ถ้ามีการแตะหรือโดนตัว pylon ก็จะถูกบวกเวลาเช่นกัน
อย่าเดินเยอะ
ทำไม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ดึงเบรกมือหมุนยูเทิร์นกลับ
นี่นักแข่ง e-sport สมายเฟส
อืม ครับ สวัสดีครับ
กับน้าไม้ครับ ตากล้องมอเตอร์สปอร์ต ไม่ลงอ่ะ
เอ่อนายทุนยังไม่มาฮะ
<laughs> ขอดูขอดูลายดิ <laughs> ดูกระดาษหน่อยต้องท่านี้
ตอนนี้เหรอตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แหละ
อ่าปกติ walk course นี่ก็จะมีกระดาษอันนี้ให้ แต่จริงๆแล้วปกติงานที่เคยจะเจอเขาจะแจกให้หน้างานนะ แต่งานนี้ดีตรงที่เขาล่วงหน้าให้ประมาณ สามสี่ วัน
ไม่เป็นไรครับ เพราะจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจ
อืม
สำหรับกติกาเชื่อว่าทุก
สวัสดีฮอตแลบครับ
เอ้าสวัสดีครับ
ท่านคงได้อ่าน
ฮอตแลบครับ
แม่ งานหลวง
สอง
งานหลวงอันนี้งานหลวง
แล้วงานงานลาดงานลาดกำลังมา
ว่า
งานลากกำลังมา
ทางฝ่ายสปอนเซอร์ยาง
หลังจากที่
เป็นไงครับ
ยี่ห้อ
เราแข่ง circuit กันมาสักเจ็ดแปดปีเนาะ
จะมาสนับสนุนซึ่ง
นี่เป็น gymkhana ครั้งแรกในรอบ
อาจจะเป็นส่วนลดในการสมัคร
ผมเริ่มแข่ง จิมก่อนจะ circuit ตอนนั้นอ่ะผมมีกรวยเรียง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 เนี่ยกรรมการถึงกับเฮ
แล้วก็อาจจะจัดรุ่นพิเศษเฉพาะผู้ที่ใช้ยางอาสา
อืม
ก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์เพื่อให้นักแข่ง
มันเป็นกรวย chicane ผมตรง
โอเค
อืม เอารถนักเรียนของ Hot Lap Academy มาครับก็เป็น
นี่
บี โอ ลายสปอนเซอร์ Votronic ที่ผมยังไม่ได้ขอแต่มันแปะทิ้งไว้แล้ว
ไหมเรามีกรรมการครับ จะมีกรรมการอยู่ที่จุด
ได้สปอนเซอร์ตั้งแต่ยังไม่ได้ขอเลย
ก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Votronic ผมแปะไว้ให้แล้วอะขอย้อนหลังได้ป่าวะ
ยางอะไรก็ได้ครับ ให้ยางอะไรก็ได้เผื่อจะซ้อมกับโอเพนอะไรเงี้ย
มาแล้วนักแข่ง
โป้ยไปไหนอ่ะ
นักแข่งมาแล้ว
มาสาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ทำตัวงี้
เกือบเขาเกือบไม่ให้แข่งอะพี่โป้ยนำหน่อย เริ่มตรงไหนอ่ะ
นู้น ในเต็นท์นู่น
นู่นเหรอ เริ่มไหน เริ่มตรงไหน
นี่สิเริ่มตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้า
เออ นี่ นี่ระดับอาจารย์นะบอก เริ่มตรงไหนพี่ เริ่มนี้ เริ่มนี้ใช่ปะ เริ่มตรงนู้น
อ่า
อ๋อเริ่มตรงนู้น
อ่า
อ้าวอ้าว อันนี้ อันนี้ตั้งใจหลอกหรือหรือหลอกจริง
อ่า
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
หรือหรือพูดจริง อ่ะ
ออกจริงอ่ะ นี่เราจะพา
ไป
เดิน สิ่งแรกนะครับ ในการแข่ง gymkhana
นี่ อันนี้ช่องกู
อ้าวเหรอ อ้าวเฮีย กูก็เก็บให้กูหน่อยจีก็รวมๆแบ่งๆกันใช้
Session ซ้อมครับกำลังจะเริ่มซ้อมกันแล้ว ต่อแถวกันอยู่ ปกติแบบเป็นงานแรกของปีเลยรู้สึกว่าแบบเซอร์ไพรส์มากๆที่โหรถเยอะขนาดนี้นะครับ มาเดี๋ยวรอซ้อมครับ มีน้ำไม้มาด้วย หลบกล้องอยู่ ม้วนไม่ถึง
ติดชิวอ่ะ
นะติดชิว
ต้องเอาชิวออก
โอ้ยทำไมอื่นเงี้ย ออกสองไม่ได้ต้องออกหนึ่ง ตรงนี้แหละ ต้องยอมช้า
ต้องยอมช้า
ต้องยอมช้าต้องยอมช้า
สวย ห้าห้าหกเจ็ด
ไม่รู้เวลาใครเลย ตอนนี้กำลังจะเริ่มแข่งในรุ่นของ Eco ครับรุ่น จี ซี หนึ่ง รุ่นแรกยังไม่ได้จับรถเลย มีหยอดเหรียญกันเยอะมาก เป็นคันที่เราไปทำเบรกมือกันมา
เอาเรื่องเฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
มือวัดงงเลย
ใครอ่ะพี่ไม้เหรอ
พี่ไม้พี่ไม้
โอ้โหนี่ตากล้องอ่ะเนี่ยวาย ชึกหนึ่งชึกหนึ่ง วาย แล้วอันนี้ตากล้องเขาวิ่งกันนะ
อันนี้อะไรอันนี้ตาเก่ง
ไม่ผมไปดูลายเฉย
อันนี้เขาเขาเขาสมัครไปดูลายเพื่อที่จะไปวิ่งรุ่นรุ่นปกติ
ตอนแรกลงไปสาม
เอ
อาจจะต้องตัดเบลตอนนี้ลงลงไปแข่งเขาด้วยครับ
ไปลองลองสนามก่อน
ลองทุกทีเลยครับ ไปทีไรบอกลองทุกทีเลย
จานเอ็กซ์จาน ลาวะ แล้วจานเอ็กซ์ว่ะ นี่ หมายต่อไปซิดนีย์
เจ็ดแปดหก
สู้ๆนะ
เดินตอน walk track นะ ตอน walk track ก็เซียนเลย
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
กำผิด พี่เป็นไง
เอ่อเข้าผิด
เข้าผิด
จะลงเกียร์เข้าเบรกมือเรียบร้อย
แต่ตั้งแต่ตั้งแต่กลวยแรกนะ
ใช่ <laughs> จบรุ่นแรก eco เละเทะไม่เคยจับรถเลย
เราคือ มือใหม่ มืออาชีพ
มือใหม่ไปลงมืออาชีพเรียกว่า run แรกถือว่าเป็นการซ้อมแล้วกัน ไปแก้ตัว run สอง
ทำให้ชินรถ
แต่ไม่เป็นไรในรถมีอยู่เจ็ดคนแข่งกันเองแข่งกันเองแล้วกันเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นรุ่นของแต่ละคนแล้วแยกย้ายไปวิ่งรุ่นของตัวเองอันนี้เป็นคู่แข่งคู่แข่งในรุ่นเรา
มึงวิ่งเท่าไหร่นะบีโอมึงอ่ะ
สี่เจ็ดสี่พวกคุณแค่ยังพลาดไปนิดเดียว
เยอะเลย
เยอะเลยพวกคุณพลาดไปเยอะเลย
ไอ้เหี้ยเบรกปุ๊บรถหยุดเลยนะดึงก็เยอะเลยเหี้ยดึงก็รถไม่หยุดเลย
คือไงตา action มันมาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 ทำไมอ่ะ
กดเดี๋ยวค้างนี่
รีวิว run แรกของผมหน่อยครับ
เหี้ยมากครับโอ้บทเบิร์ดคำซีว่าวเลย
เบิร์ดคำซีว่าวเลย
มันหาตรงที่ทุกคนประท้วงยกเว้นกรรมการ
ตอนนี้ก็เลยประท้วงตัวเองโดยการที่ไปแจ้งว่าวิ่งผิดครับหลักฐานมีด้วยก็เลยมอบๆไป run สองแล้วกันนะ
run สอง
วิ่งไม่คุ้มเลยว่ะวันนี้ เราต้องไปซ้อมกันบ้าง
อย่าให้มีครั้งที่สอง
อืมใช่ อ่ะไม่ไม้ดึง อึ๊บเอ้ยได้ไหมได้ไหม ได้นะ
ยังออกไปอยู่
ฮะ
ปล่อยเติมนอกไปอยู่สองจังหวะ
เออแบบครึ่งๆอ่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย สี่หกเจ็ด น้ำไม้ ของจริงว่ะ
ตอนนี้การแข่งขันในรุ่น จี จี หนึ่ง รันที่สองได้จบไปแล้วนะครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรครับ
เป็นแชมป์ครับ
เอเจ จบไปแล้วรุ่นแรก Eco นะครับไปญี่ปุ่นมานี่นักแข่ง Eco พี ที อันนี้นักแข่ง One Make นะครับใครที่หนึ่งครับตากล้องครับตากล้องครับ แดกทั้งตีเลยนะเป็นไงมั่งแชมป์ครั้งแรก
อ๋อผมได้พี่ซิดนีย์ได้พี่เอ็กซ์แนะนำครับ
อ๋อรวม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 คัมภีร์แล้วก็เลยได้แชมป์เลย
เราตัวใหญ่สุดต้องปรับเบาะ
อ๋อ
เรามีเวลาลอกการบ้านเพื่อน
เอ่อรบกวนสนามอื่นมาเก็บคะแนนเก็บกันด้วยนะครับ
เอ่อ ถ้าได้ตังค์เยอะกว่าทำงานก็จะมาครับ
โอ้ยผมอะไรหลุดมือ จบแล้วครับวันนี้ครบรุ่นนะครับทั้งรุ่น auto eco นะครับเอาจริงๆก็ไม่เป็น ตามที่ต้องการเท่าไหร่เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ในรายการนี้เลยก็เดี๋ยวรอบหน้าทำการบ้านมาดีกว่านี้เราจะจบกันอยู่แค่นี้ก็รถขับปกติดีทุกอย่างนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดใน เรื่องของบุคคลนี่แหละสนามนี้นะครับก็ขอบคุณทาง Nexzter เราได้อัปเกรดผ้าเบรกเป็นในรุ่น Race Brake ทั้งหน้าและหลังเลยก็รถขับดีนะครับเบรกอยู่ได้ตลอดนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้านับจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจตอนที่จะเข้าสู่เส้น finish เมื่อก่อนที่เคยวิ่งวิ่งเนี่ย pylon ที่แหยงมากก็คือ pylon ตัวสุดท้ายที่จะเป็นจุด finish นะครับผมชอบเบรกอยู่ไม่อยู่และชนตลอดวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยต้องบอกว่า Nexzter นั้นใช้ดีจริงนะครับมาลองใช้กับสนามแล้วใครที่กำลังหาผ้าเบรกที่ สามารถใช้งานได้แล้วก็เอามาแข่งขันวิ่งเล่นแบบนี้นะครับในวันแบบ track day อะไรเงี้ยก็เรียกว่าสามารถ ใช้ได้เลยนะครับก็มีร้านจัดจำหน่ายนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับสำหรับผ้าเบรก Nexzter นะครับสำหรับการถ่ายทำของใน part วันนี้ก็ต้องขอบคุณเอ่อ Insta สามหกศูนย์นะครับเรามีทั้งกล้อง พี โอ วี แล้วก็กล้อง on board นะครับกล้องที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น Insta Ace Pro ทู นะครับก็เป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับที่มารองรับในสายที่เป็น Action Cam แล้วก็สามารถทำเป็น vlog แบบนี้ได้ด้วยนะครับตอนนี้เสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ยก็เป็นเสียงไมค์ที่อยู่ในตัวของกล้องเลยนะครับไม่มีการติดไมค์อะไรๆเพิ่มนะครับก็ขอขอบคุณทาง Insta สามหกศูนย์นะครับที่ได้ภาพสวยๆแบบนี้มานะครับมุม พี โอ วี ที่เห็นอยู่แล้วก็เป็นของ Insta Go สาม เอส นะครับเอาไปติดที่หมวกนะก็น่าจะเห็นอยู่นะครับจบเรื่อง vlog ของ gymkhana แล้วตอนหน้ามีอะไร ที่จะมาแชร์กันอีกก็เดี๋ยวเจอกันไปบ๊ายบายครับ